ถึงได้บินไปดูไบบินไปฮ่องกงบินไปสิงคโปร์ไปเจอแกไงแต่รอบนี้แกไปสนามกอล์ฟของคนอื่นเขา
อา ชอบอย่างงี้เสียด้วยสิ
แสดงว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบแล้วเป็นไก่รองบอลแล้ว
ครับ อืม อาจารย์ถ้าสมมุติแพทองธารเป็นนายก เอ่อ นอกจากเรื่องที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่อาจจะต้องมีคนขุดขึ้นมาแน่นอนเนี่ย แล้วเรื่องโครงการเงินดิจิทัลจะทำยังไงต่ออาจารย์
คือจริงๆแล้วเงินดิจิทัลเนี่ยนะคะ คนที่ประประกาศโป้งคนแรกเลยคือคุณเศรษฐา
ใช่ ใช่
นะคะ ซึ่งถ้าคุณเศรษฐาไปเนี่ยจะบอกว่าได้บันไดลง พอจะได้แต่บังเอิญบังเอิญ พอคุณเศรษฐาขึ้นระนาดเอกปั๊บคุณแพทองธารก็รับระนาดโทชิงชังชิงชังขึ้นมาเลยก็แปลว่าถ้าคุณแพทองธารเป็นก็ยังไม่สามารถสลัดทิ้งได้
อา รับรู้อยู่ รับรู้อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลายเป็นนโยบายพรรคเพื่อไทยก็ต้องเดินหน้าต่อแหละอาจารย์
ใช่ ถูกต้องมันก็ต้องเป็น flagship ต่อไปต้องเดินหน้า
ครับ อาจารย์คุกนะครับ
นี่ไงถึงบอกว่าคุณหญิงก็ไม่ให้ลูกเขามาหรอกเพราะว่ามันยังลูกผีลูกคนอยู่มันจะคุกหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ
เออ ครับ
คือตอนนี้เนี่ยแม้แต่พรรคร่วมเองเนี่ยนะเขารับหลักการในวาระที่หนึ่ง
ใช่
และตอนมีการแปรยติวาระสองจนกระทั่งจะออกกฎหมายเป็นวาระสามเนี่ยต้องมั่นใจเหรอเขาจะเอาด้วย
นั่นน่ะสิครับ ยังไม่เคย ผมจำไม่ผิดเหมือนว่าเขายังไม่เคยเอาเข้าครม.เลยใช่ไหมอาจารย์
ยังเลย
ยังเลย อา
ยัง
ก็
ที่เขาบอกเขาไม่เอาเข้าเพราะอะไรมันยังไม่มีความแน่ชัดไง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เขาผันเงินมาได้ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นไอจากไอ้ งบประมาณปีหกเจ็ด
อาๆ ๆ ครับ
ในขณะเดียวกันปีหกแปด ถามว่า งบประมาณผ่านไปเรียบร้อยแล้วยังอ่ะ
ยัง ยัง โอ้ อันนี้เรื่องยาว
เออ
นะครับ อ้าวอาจารย์
แล้วตกลงเงินที่เขาตั้งการสี่แสนห้าหมื่นมันจะมีไหม
ครับ <chuckles> เอา เอาตรง ๆนะ
เออ
ในความรู้สึกผม ผมรู้สึกแปลก ๆ ตั้งแต่เศรษฐาขึ้นเวทีประกาศวันแรกแล้ว หนึ่ง คือเงินจำนวน สี่แสน ห้าแสนล้าน ใช่ไหมครับ ตอนนั้นที่เขาบอก ห้าแสนล้าน
อ่า
ให้ทุกคนที่เป็นคนไทย
ห้าแสนหกหมื่น
อ่า คนไทยได้ทุกคนหมดเลย แล้วก็ไม่กู้ด้วย
อือฮึ
เอาเงินมาจากไหน
อ่า
อ่า อันนี้คือเราคิดแล้ว แต่เราไม่รู้ว่า เฮ้ย เบื้อง เบื้องหลังไป ๆ มาปุ๊บ กลายเป็นการถ่วงเวลามาเรื่อย จนกระทั่งผ่านไปปีหนึ่งก็ยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะออกมายังไงเลยเนี่ยอาจารย์
ไม่มีอะไรชัดเจนค่ะไม่มีอะไรชัดเจนเลยหนึ่งปีแต่สิ่งที่เขาได้ไปแล้วคืออะไรรู้ไหม
<chuckles> ครับ อะไรครับ
เขาได้ข้อมูลคนไปแล้วยี่สิบห้าล้านคนเขาได้ข้อมูลคนไปแล้วยี่สิบห้าล้านคน
คนที่ลงทะเบียนนั่นแหละครับ
พวกที่ไปลงทะเบียนแล้วไง
อ๋อ
เออ
ครับ
ให้ข้อมูลเขาไปแล้ว
เนี่ยอาจารย์ แล้วข้อมูลเนี่ย
เออ
ถ้าเกิดว่าเขาเอาไปใช้ เขาจะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง อันนี้บอกพี่น้องประชาชนให้เข้าใจก่อนนะครับ
ไปศึกษากรณีของ Cambridge Analytica
อืม
ที่เข้ารับจ้างในการทำแคมเปญออนไลน์ให้กับ ลูกของมาโกสบ้างหรือว่าในประธานาธิบดีอเมริกาบ้าง
ครับ
เขาจะไปศึกษานิสัยใจคอต่างๆของเราใช่ไหมคะ
ครับ
จากไอ้การที่เรามีไลน์มีอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะสุดท้ายเขาจะทำแคมเปญเลยว่าถ้าคนกลุ่มนี้ถ้าอยากให้เลือกต้องพูดเรื่องอะไรถ้าคนกลุ่มนี้อยากให้เลือกพูดอะไร
อา อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในเลือกตั้งคราวที่แล้วที่เขาได้คะแนนกันเยอะๆทั้งสิบสี่ล้านและสิบล้านสองพรรคเนี่ยนะคะ
อาครับ
เขารู้วิธีการในการจะประกาศนโยบายรัฐสวัสดิการและประชานิยมมาประมาณ สองร้อย สามร้อย นู่น
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพรรคก้าวไกลเขาเก่งมากเขารู้ว่าโอเคนะคนแก่เอาไป สามพัน คนพิการเอาไป สามพัน นอนติดเตียงเอาไปหมื่นหนึ่ง
ครับ
เอ่อในขณะเดียวกันคนงานเอาสี่ร้อยห้าสิบปริญญาตรีเอา สองหมื่นห้าพัน
อืม
เอ่อสาวทั้งหลายนั้นก็ได้ผ้าอนามัยฟรีเด็กนักเรียนเรียนฟรีเห็นไหม
ครับ
เขามีวิธีการในการจะดึงคนแต่เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาดึงคนมาได้เป็นจำนวนสิบสี่ล้านเขาก็มานึกว่าสิบสี่ล้านหนุนยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองไงมั่ว
อา อา <laughs>
มั่ว คนก็ไม่ได้เพราะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
เขาไปดูเรื่องรัฐสวัสดิการเขาไปดูเรื่องของประชานิยมก็เช่นเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็มาจากที่คุณเศรษฐาโพร่งมาเนี่ยหนึ่งหมื่นบาททุกคนอายุสิบหกปีขึ้นไปเนี่ย
อืม อืม
มาเลยค่ะมาเลย
เป็นเรื่องเลย อืม
บ้านไหนรายได้ไม่ถึงสองหมื่นคุณแพทองธารบอกไงเติมให้เต็ม
ครับ อาใช่
ถูกไหมค่าน้ำค่าไฟค่าก๊าซลดทันที
ทันที
คนไทยมีศักดิ์ศรีเออเป็นไง
เหรอ อาจารย์เสียงเหมือนเลยนะ <laughs> ประโยคนี้ดังมากในโลก
<laughs>
Social นะ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีไปพร้อม
ถูกต้องโอ
ๆ กันค่ะ อะไร <chuckles>
อ่าอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเป็นไงต้องถามว่าทันทีแปลว่ากี่โมง
อืม
ทันทีเนี่ยกี่โมง
นี่ปีแล้วนะ
นี่จะครบปีแล้วนะคะวันที่ยี่สิบสองเนี่ยครบปีแล้ว
<chuckles> ครับ อาจารย์ผมถามเป็นความรู้นิดหนึ่ง เพราะว่าตั้งแต่ตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมา ใช่ไหมครับ ไทยรักไทยแล้วก็มา
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มาพลังประชาชนก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
พลังประชาชน
ใช่ไหมครับ แล้วก็มา
พลังประชาชน
แล้วก็มาพรรค พรรคเพื่อไทยเปล่าอาจารย์ มีขั้นอีกไหม
เพื่อไทย
สามพรรคใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
อ่ามีตัวแทนที่เป็นนายกรัฐมนตรี
สามพรรค
ซึ่งผมใช้คำว่าไม่ใช่ตัวจริงดีกว่า เอางี้ดีกว่าอาจารย์ ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่คุณสมัคร คุณสมชาย
อ่า
แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์
อืม
แล้วก็คุณเศรษฐาสี่คนแล้วนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
อาจารย์
อ่าฮะ
เพื่อไทยคิดอะไรอยู่ ทักษิณคิดอะไรอยู่
คือคุณทักษิณในเมื่อตัวเขาเองต้องห้ามไงถูกไหมคะแต่เขาก็ยังต้องควบคุมประเทศไทยให้ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลือกว่าใครนะที่พอจะมาอยู่ใต้อานัตเขาแล้วก็พอที่จะมีภาพลักษณ์ของผู้บริหารได้อะ
อืม ครับ ครับ อา
อย่างพี่หมักเนี่ยเป็นนักการเมืองเต็มตัวใช่ไหมคะ
ใช่
แต่พี่หมักเนี่ยจงรักภักดีต่อสถาบันเพราะแกเป็นเชื้อขุนน้ำขุนนาง
ใช่ ๆ ๆ
ใช่ไหม
คน คนถ้าไม่รู้จักคุณสมัคร
คือจะให้แกทรยศ
คุณสมัครนี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะจำคนได้แม่นนะครับ เคย เคยโทรศัพท์ไปหาผมที่โรงอาหาร
ใช่
อสมท เนี่ย บอกว่าผมอ่านประโยคผิดไปนิดหนึ่ง
อืม
เขาสะกิดเลยนะ โทรไปแจ้งเลยว่าให้อ่านอย่างงี้นะ
อืม
เออ ผมยังอึ้งอยู่ว่า โอ้โฮ ติดตามจริง
อืม
ๆ คนนี้ ใช้ได้
แกหลับตามองแกหลับตามองแผนที่ประเทศไทยได้อะ
ๆอา ก็นึกภาพออก ใช่ <chuckles>
ถนนไหนตัดกับอะไรมีคลองอะไรอยู่ตรงไหนย่านอะไรเป็นยังไงมันแกรู้หมดอ่ะ
ครับ ๆ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเอาพี่หมักมาก็เหมาะสมกับการที่จะให้เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
แต่เชื่อว่าพี่หมักเองเนี่ยเมื่อเข้ามาทำงานก็ต้องรู้เจตนาหลายๆอย่างของคุณทักษิณซึ่งเราไม่อยากจะลงรายละเอียดนะคะ
อา ครับ
ที่พี่หมักไปด้วยไม่ได้ไปด้วยไม่ได้แน่นอน
ครับ อืม
นะอ่าเสร็จแล้วเขาก็ต้องหาทางสอยพี่หมักใช่ไหมคะ
อะฮะ
ในที่สุดพี่หมักก็ไปมีแผลให้เขาสอยได้เพราะทำรายการโทรทัศน์แล้วมีเอกชนเป็นสปอนเซอร์
ใช่ ใช่
มันก็เลยผิดกฎหมาย
อืม
แต่ก็ช่างวัฒสร้างวาทกรรมแค่ทำกับข้าวออกทีวีก็ไม่ได้เป็นนายกมันไม่ใช่
<chuckles>
คุณทำผิดกฎหมายเป็นนายกรัฐมนตรีรับจ้างเอกชน
อาประดิษฐ์ประดิษฐ์คำเหลือเกิน
นั่นแหละ เออ
ประดิษฐ์คำเหลือเกินพรรคนี้
ใช่
<chuckles>
นี่แหละ
เห็นผมจำได้วันนั้น
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเขาก็ต้องเอาน้องเขยมา
วันนั้นคุณสมัครเนี่ยต้อง ใช่ครับ วันนั้นคุณสมัครเนี่ยเดินออกหลังสภา สภาเก่านะครับ
อืม
จะจะใช้คำว่าน้ำตานองหน้ามันก็ไม่เชิง
อืม
แต่มันจุกอะอาจารย์ จุก จุกในความที่ว่าโดนโดนปลดกลางสภาเลยนะอาจารย์
ใช่
โอ้โฮ เจ็บปวดมาก
พี่หมากคิดว่าแกจะถูกเสนอกลับเข้ามา
ใช่ ๆ
เพราะความผิดของแกไม่ได้ร้ายแรงในแง่คำว่าทุจริตอะไรต่างๆใช่ไหม
อา
ก็แค่ไปทำรายการโทรทัศน์ที่มีเอกชนเป็นสปอนเซอร์
ครับ
แกก็ยกเลิกรายการไป
ใช่
เพราะฉะนั้นพอยกเลิกไปแกก็มีคุณสมบัติแล้ว
อืม
ก็นึกว่าเขาจะเสนอแกกลับเข้ามา
ครับ
ปรากฏว่าแกก็ถูกทรยศซึ่งอันนี้คุณเนวินเป็นคนเล่าเองเลยนะ
อา
เอาคุณสมชายมา
อาใช่
พี่หมักก็นึกว่าจุกอกเลยแหละทีนี้
ครับ แล้วพอสมชายขึ้นมาปุ๊บ
ทำงานไม่ได้
<chuckles> ไม่มีทำเนียบ
ไม่ได้เข้าสภา ไม่ได้เข้าสภา
<chuckles>
ทำงานไม่ได้เลย
โอ้
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วพอมาถึงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยโหยิ่งสโลแกนของชัดเจนมาก
ทักษิณคิด
ทักษิณคิด
<chuckles>
เพื่อไทยทำ
เพื่อไทยทำ อืม
เขายืนยันเลยว่าเขาจะต้องทำตามนี้
อืม
ไม่รู้ว่าตอนสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยต้องเคยฟังนะพี่ฟังนะรายการวิทยุของแกที่แกพบประชาชนตอนเช้าวันเสาร์อ่าพี่ฟัง
อ๋อ ตอนเช้าใช่ไหมครับอา ๆครับๆเคย ฟัง
มีวันหนึ่งพี่นั่งอยู่ในรถขณะที่กำลังจะไปสอนตอนเช้าเนี่ย
ๆ ครับ
ก็ได้ยินแกบอกว่าคนเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลแกเนี่ยไม่ต้องคิดอะไร
อา ใช่แล้ว
เพราะแกคิดให้หมดแล้วแกคิดให้หมดแล้ว
ๆจำได้ๆ ครับๆ อืม
ขอให้ขยันทำตามที่แกบอกก็พอเห็นไหม
<chuckles>
นี่คือสิ่งที่ต้องถามพี่ว่าแกคิดอะไรยังไงอยู่แกคิดตรงที่ว่าเมื่อแกมาไม่ได้แล้วแกหมดสิทธิ์แล้ว
ครับ
แต่ก็แต่แกยังต้องการคุมประเทศไทยอยู่ดังนั้นแกต้องมีนอมินี
อ้าว แล้วไอ้
แกต้องมี นายกรัฐมนตรีเป็นหุ่นเชิด
แล้วไอ้ที่บอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานมั่งอะไรบ้าง ผมแก่แล้ว อะไรอย่างงู้น ไม่ต้องเชื่อกันเลยเหรอครับอาจารย์
โอ้โห แม้ว่าต้องนี่ยังคิดว่าคุณทักษิณเชื่อถือได้อยู่เหรอ
ผมมองคนในแง่ดี <laughs>
ก่อนที่แกจะกลับมาเลี้ยงหลานนี่แกบอกแกจะกลับบ้านมากี่รอบแล้ว
ยี่สิบเอ็ด ฮะ <chuckles>
อืม แล้วเสียงปืนแตกแกจะมานำคนเข้ากรุงเทพเนี่ยตกลงแกมานำไหม
ครับ แกตกเครื่องครับ มาไม่ทัน <chuckles>
เออ โอ้เสียงปืนแตกเนี่ยนะนัดแรกนี่ผมจะมาเลยแล้วแกมาไหมล่ะ
ไม่มา
เออ แล้วก่อนที่จะมาแจกดิจิทัลเนี่ยตอนที่เอ่อ พลเอกประยุทธ์แก้ไขปัญหาโควิดได้มีการแจกเงินชดเชยพวกเราอ่ะ
อืม อา ครับ ๆ
แกบอกว่า เป็นพวกที่อับปัญญาเป็นคนที่
ใช่
นะ แจกเงินนี่มันไม่ใช่
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน <chuckles>
ปัญญาอ่อนมากแล้วเป็นไงตอนนี้ของแกมาแกก็แจก
อา